ทำไก่ย่างกับสลัด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีจะมาทำน้ำองุ่นนะคะ อันนี้เป็นหม้อที่เขาเอาไว้ทำน้ำผลไม้นะคะ สามารถที่จะทำกับผลไม้ได้หลายชนิดนะคะ ส่วนประกอบของหม้อมันจะมี3ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะใส่น้ำนะคะ ส่วนที่2นี้จะเป็น สำหรับเวลาที่ผลไม้ของเราอะค่ะ น้ำผลไม้มันก็จะร่วงลงมาตรงนี้นะคะ ส่วนที่3จะเป็นคล้ายๆซึ้งนะคะนึ่งนะ พอเวลาที่เราเอาผลไม้ใส่ลงไปใช่ไหมคะ เรานึ่งด้วยความร้อนน้ำมันก็จะร่วงลงมาในหม้อใบนี้นะคะ เราก็จะได้น้ำผลไม้จากเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะมาล้างหม้อล้างผลไม้อะไรเตรียมก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ ทำน้ำผลไม้กัน อันนี้นะคะก็เป็นองุ่นที่บีเก็บมานะคะ ที่เป็นองุ่นปลอดสารนะ ที่บีเก็บมาจากบ้านเจ้านายค่ะ วันนี้มีเวลาว่างแล้วก็เดี๋ยวจะทำเลยนะคะ บีได้มาทั้งหมด3กล่อง เดี๋ยวบีจะล้างหม้อล้างทำความสะอาดองุ่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้นะคะหม้อข้างล่างบีก็จะใส่น้ำนะคะ หม้อใบนี้ก็จะเป็น หม้อที่เอาไว้สำหรับใส่ซึ้งนะคะ เวลาที่น้ำผลไม้ หล่นลงมาในหม้อใบนี้นะคะ เราก็ จะมีสายยางนะคะนี่ เพื่อที่จะเอาน้ำผลไม้ใส่ขวดนะคะ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็น ที่นึ่งนะคะ ใส่ซึ้งนึ่งอันนี้ลงไปแล้ว เราก็จะ ใส่องุ่นนะคะ ที่เราล้าง เอาลงไปเลย ก็จะปิดฝา นะคะ หลังจากนั้นเรา นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราก็นึ่งมาได้สักพักแล้วนะ น้ำนะคะ มันก็จะไหลลงมาตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขวดมาใส่นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆ มันคือน้ำองุ่นนะ สีมันก็ไม่แดงมากนะคะ เพราะว่าองุ่นที่บีเก็บมาค่ะ มันยังแบบไม่ค่อยสุกดี แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เก็บมานะคะ มันก็จะเสียทิ้งเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกเมื่อไหร่นะคะ นี่นะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำนะคะ น้ำองุ่นมันก็ได้หยดลงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวบีจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่ใส่ลงไปนะคะ อันนี้นะคะคือน้ำองุ่นนะที่เรา ได้มานะคะนี่ได้มา5ขวดนะ ยังเหลือในนี้อีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นที่เราสกัดเอาน้ำเขานะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะน้ำองุ่นที่เรา สกัดได้ออกมา มันจะ ร่วงลงมาอยู่ใน อันนี้ก็คือน้ำองุ่นนะคะที่บี สกัดมาได้นะเพื่อนๆก็จะได้5ลิตรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นกากขององุ่นนะที่เรา นึ่งนะคะนี่ตอนนี้เดี๋ยวบีจะเอาไปทำเป็น ปุ๋ย BO นะคะเอาไปหมักนะคะเพื่อนๆ เรานะคะได้น้ำองุ่นมา5ลิตรนะคะแต่ยังไม่เสร็จนะอันนี้เป็นน้ำองุ่นแบบเพียวๆเลยนะคะคือจะต้องเอามาผสมน้ำตาลก่อนนะเพื่อนๆแล้วเราถึงจะ ผสมกับน้ำเปล่าดื่มได้นะคะ มันเปรี้ยวมากนะคะ เราเลยต้องเอาน้ำตาลใส่แต่ตอนนี้ที่บ้านน้ำตาลไม่มีค่ะเพื่อนๆแฟนบีก็เลยบอกว่าให้ใส่ให้เต็มนะคะปิดฝานะคะแล้วก็ ลวกน้ำร้อน มันจะได้ไม่เสียนะคะทีนี้เราก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะบีถึงจะ ไปซื้อน้ำตาลนะคะแล้วก็เอามาใส่ มาผสมใหม่นะคะ รสชาติมันก็จะได้อร่อยขึ้นนะคะนี่แหละ ก็ได้น้ำองุ่นมา5ลิตรนะคะ <laughs> อาหารเย็นวันนี้นะคะบีก็จะทำไก่ย่างกับสลัดค่ะตอนนี้กำลังหมักไก่ไว้อยู่นะคะเดี๋ยวจะเอาไปย่างจ้ะเพื่อนๆ ไก่อันนี้นะคะบีก็หมักเกลือกระเทียมพริกไทยนะคะหมักธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็จะเอาใส่ใน ถาดซิลิโคนนะคะเอาไปย่างค่ะ อันนี้จะเป็นไก่ย่างแล้วก็จะมีสลัดนะคะเมนูวันนี้จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็จะอบด้วยไฟ150องศานะคะ20นาทีก่อน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสลัดนะคะเพื่อนๆ สลัดผัก ทำแบบง่ายๆนะคะ อาหารของบีวันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารของเรานะคะ ไปเสิร์ฟกันจ้า โอเค วันนี้เสิร์ฟคู่กับไวน์นะคะ Wie schmeckt das Essen?
Dankeschön, Schatzi. Ganz, ganz super.
<laughs> โอเค
Sehr gut.
ว่าไงคะลูกจะเอาอะไร กินแล้วอ่ะ ข้าวเราอ่ะ แต่ฮัปปี้ฮับฮับฮับฮัปปี้ฮัปปี้ฮับ <laughs> ฮัปปี้ Ja, sehr brav. เนอะฮะโทนี่บอกว่าโทนี่ก็อยากกินเหมือนกัน โทนี่ก็หิวอ๋ออ๋ออ๋อว่าไงคะ โอ้โห ตีลังกาเลย กินนุกอะไร จะเอาอะไร
Schnell heraus, dass wegen der Scheidung und der Sorgerechtssache ein heftiger Streit zwischen Warren und Harrow entbrannt war. Die Ermittler finden nichts, was Claudia mit der Tat in Verbindung bringt. Sie hinterfragen Garretts Vermutung. Nichts gegen Garrett, aber er behauptete immer, dass sie es war. Doch dann hörten wir, dass er Affären mit verheirateten Frauen hatte und erfuhren von diesem Mädchen.
We heard about this girl.
Garrett wird gebeten, sich zu erklären.
Ich traf sie im Fitnessstudio. Sie hatte Eheprobleme. Wir hatten nichts miteinander.
Was dann?
Ich habe ihr gesagt, sie soll sich trennen. Ich habe ihr nur einen Rat gegeben.
Ich dachte, vielleicht wollte ihn jemand aus dem Weg räumen, um seine Beziehung zu retten.
His wife or boyfriend.